นี่ผมจะ ใช้คีปเปอร์นะครับ โอ้ได้ครับท่านผู้ชมนี่ เหมือนเดิมครับหมากับหมาคู่ใจเหมือนเดิมนี่เอาได้เหยื่อเรียบร้อยละเดี๋ยวเราจะไปโละใส่ กบกันเลยครับนี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำห้วยครับ ปีนี้น้ำดีครับน้ำไหลดี น้ำสดหิวน้ำกะ นมสดนี่หิวน้ำเนาะ วิ่งมาตลอดกาลเลยออกกล้องตลอดเลยนมสดนี่ อาบน้ำเลยนมสดอ้าวโธ่ลายกาดอ้าว ไปนมสดไปโลซัดเลย เดี๋ยวจะโละใส่ตำลำห้วยมูเนี่ยครับพอเวลากบอยู่เนี่ยมันจะอยู่ที่ดอนๆแบบเนี้ยครับ เดี๋ยวเราจะมาโละใส่กันหาทำเลก่อน โอ้ยหลงก็มา อีหลงยังเฝ้าสวนนี่นะ เดี๋ยวหาทำเลก่อนครับ จุดติด น่าจะมีกบ ขึ้นมาอาศัยอยู่ จุดนี้น่าจะเป็นทำเลดีอยู่นะครับ กบจะชอบอยู่ที่ มดๆนะครับเผื่อมันจะออกมาหากิน แม่นมสดนี่ลงน้ำตลอดเลยนี่ ห่อนกะสดกะ นมสดคงจะห่อนครับนี่ เล่นน้ำตลอดเลยนมสด นี่ครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตรงนี้สัก2 จุด เดี๋ยวลงมือใส่กันเลยครับเนาะนี่ นี่ครับ โดยผมจะใส่ไว้แบบนี้นะครับ โดยเอา นี่เอาพวกใบไม้เข้าปกๆ มันน้อยแล้วใจ๊ไม้เข้ากั๋นนะครับ กั๋นบ่หื้อมันกิ้งลงน้ำ ลงน้ำ โดยข้างหน้านี่ผมจะใจ๊คีปเปอร์นะครับ ทาหื้อเกลี้ยงๆ เพราะว่ากบเนี่ย เวลามันได้กลิ่นคีปเปอร์ใหม่นะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่แถวนี้ แล้วก็ได้กินเหยื่อตี้อยู่ในตี้เฮาใส่นี่นะครับ มันก็จะเข้าไปนะครับ เข้าไปกิ๋นเหยื่อนะครับ ไอ้ตัวนี้จะมีตี้เข้าสองฝั่งเลยครับ นี่ครับ ตางหน้านี่เฮาก็เอาใจ๊คีปเปอร์นะครับ ลาดหื้อมันเกลี้ยงๆ นะครับ กบมันสาบคีปเปอร์ใหม่เข้ามาแล้วได้กิ๋นเหยื่อนะครับ แล้วก็จะเข้าไป เรียบร้อยครับ หลังตี้หนึ่ง จุดตี้หนึ่งครับ เดี๋ยวเฮาไปใส่หลังต่อไปแล้วครับ ไปเร็ว นะครับนำไปครับ บูป่าเข้าไปครับ ใส่กบน้ำห้วย โอ้ลำธารดีครับ ป่ากันนักนะครับแถวนี้ ป่าตั้ง โอ้ตรงนี้เป็นดอนดีครับน่าจะมีกบอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะใส่แถวนี้ ตรงนี้ต้องมีป่าแน่นอน สด เจออยู่ห้อง เร็วมาให้แล้ว ครับเรียบร้อยครับ หลังที่สี่เฮาเดี๋ยวใส่ไว้สี่จุดครับ ดูว่าจะได้ผลก็ครับ แต่กบน้ำห้วยนี่ตัวใหญ่เนอะถ้ามันได้เข้านะปกตินี่เท่าใส่น้านี่คือแน่นอนที่สุดครับ แต่ตอนนี้เข้ายังมาแตกก่อเดี๋ยวเราต้องรอแหมสัก เดือนกว่าๆเข้ามันแตกก่อกันนะครับ เราค่อยไปใส่ตีน้าครับเดี๋ยวติดตามคลิปบ่าวเหนือต่อไปตะหน้าบ่าวเหนือจะพาไปใส่ ตีน้ากัน เดี๋ยวอ๋อนมสดนี่เฝ้าอยู่ตลอดเวลาเลยนมสดนี่ไปออกมาแล้ว ออกกล้องตลอดเลยเนาะทุกคลิปเลยเนาะนมสดคานี่เอาไปลงมาเร็ว มาแล้ว ได้ยังห้องนี่มานี่ฮะ ได้ยังห้อง สวัสดีครับ สวัสดีตอนเจ้าครับ เดี๋ยวเราจะลองไปใจหลังแรกพะเนาะว่าจะติดก่อ มา เกี่ยไก่เกี่ยป่ากรีดยางอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปใจ หลังแรกพอ ว่าจะติดก่อครับ ไปเดี๋ยวตามไปเลยครับรุ่นกัน <laughs> ว่าจะได้สักกี่ตัวว่าจะได้ปิ้งก่อเจ้านี่ ตามมาเลยครับเหมือนเดิมครับมาเหมือนเดิม มาครับมาคู่ใจครับ สด เดี๋ยวน้ำนาไปป้าก่อน จึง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  ลุ้นกันครับหลังแรกจะได้ก็นอ ดูเงียบผิดปกติครับ จะได้ก็นอ อุ๊ย ว้าว เป่าลิงลิงครับบดได้ครับ หมดเป็นอย่างครับผม เอ้ย บดได้ก็บอเป็นอย่างครับ มัน ใส่ของแบบนี้ครับมันไม่ใช่ว่าแน่นอนครับก็ได้ผ่องบ่ได้ผ่องเดี๋ยวไปใจหลังต่อไปครับ เก็บเราต้องเก็บก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้าบ่เก็บนี่ถ้าฝนตกนักมานี่น้ำจะขึ้นมาเต็มนี่นะครับมันจะปัดไอ้กับดักของเขา หายไป ไปครับเดี๋ยวไปใจหลังต่อไปแล้วครับไปน้ำสดนำไปเลยเร็ว ปึ๊บเดี๋ยวตามมาดูหลังที่สองกันครับได้ก่อนนอหลังที่สองเขานี่ สด ได้ก่อรุ่นสด หลังที่สองได้ก่อ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็เนอป่าเงียบๆนี่รู้สึกว่าจะได้ก็นอเงียบๆแบบนี้ ทำไมมันเงียบจังเลย โอ้ได้ครับท่านผู้ชมนี่ได้ผลครับ โอ้ ตัวบะไข่ใหญ่ครับ ครับ กับน้ำห้วยเขา นี่ครับ จะเป็นตัวบะไข่ใหญ่นะครับ ให้จะเป็นกบไม้ กบน้ำห้วยนี่มันจะออกเหลืองๆเลยครับ นี่ครับ ตัวกำลังหมกหม้อครับ โอเคเรียบร้อยครับ ได้หนึ่งตัวได้ผลครับ ครับลำธารของเขา ธรรมชาติดีครับป่าก็เยอะนะครับแถวนี้นะป่ากั้ง เดี๋ยวคลิปต่อไปนี่ผมจะปลามาใส่เบ็ดป่ากั้งกันครับตามลำห้วยมือเนี่ย ลำห้วยมือนี่ถือว่ามีป่านะครับ น้ำก็ไหลดีอยู่ครับปีนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปใจหลังต่อไปเลยครับ ปึ๊บเดี๋ยวมารุ่นหลังที่สองกันเลยครับหลังที่สามก็มาใจหลังที่สองได้ไปแล้วครับหนึ่งตัว ตึงตึงตึง สดไปแล้ว ใส่ป่าไทยจะได้นี่ครับแถวนี้นะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน โอ้ กบน้อย ครับ <laughs> เป็นกบน้อยครับได้อยู่ แต่ตัวน้อยครับ โอ้ยได้ที่สองแล้ว ครับเป็นกบน้อยนะครับ เอาละก็ถือว่าได้ครับ <laughs> ตัวที่สองได้ผลครับ ครับ กบน้อยกบน้อย นี่เป็นกบใหม่กบปีนี้ครับ โอเคครับก็ถือว่าได้ครับสองตัวแล้วเอา ไป มันไปใจหลัง สุดท้ายกันรุ่นครับว่าจะได้หรือบ่ได้หลังสุดท้ายเขา ตึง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  ตึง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  อึ๊บนี่โอ้เงียบเงียบผิดปกติจะได้ก่อนนี่ หลังสุดท้ายเขา มาลุ้นกันครับ ได้ก่อนนี่ได้ก่อได้ก่อ โอ้ได้ครับนี่ ตัวไส้ ตัวนี้ครับนี่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ นี่ครับ ต้องล้างก่อน นี่ครับ โอ้เรียบร้อยครับได้แล้วครับกบเฮา สามตัวครับใส่ซีหลังได้สามตัวถือว่าโอเคอยู่ครับ นี่ ไปครับ ครับผมสำหรับ ไอ้เจ้านี่นะครับกับพอได้กับเขาตอนเจ้าอยู่สามตัวครับเดี๋ยวจะได้เอาไปปิ้ง ปิ้งพอดีผมห่อข้าวเหนียวมาพอดีเลย กรีดยางอะไรอย่างเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับได้กับข้าวพอดีเดี๋ยวเราไปปิ้งกินกันเลยครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับอิ่มละสามตัวนี่นะคนเดียว นี่ครับธรรมชาติต่างบ้านเฮานี่ครับมีกินอยู่ตลอดครับ ธรรมชาติดีแล้วก็น้ำดีนะครับก็จะมีพวกปลาพวกกบนะครับ แล้วก็พวกหน่อไม้พวกเห็ดก็ยังพอมีกินอยู่นะครับ ก็ช่วยกันอนุรักษ์ ป่าไม้ไว้นะครับพอมีป่าไม้ก็มีน้ำนะครับมีปลา ก็จะได้มีของกินแบบนี้ครับผม ก็หากินแบบบ้านๆครับคนบ้านนอก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยบ่าวเหนือเนี่ยจะพาไปโละอย่างตั้งแต่ต่อติดตามกันต่อไปเนอะคนใดที่ยังไม่ได้ติดตามเดี๋ยวฝากกดติดตามเพื่อบ่าวเหนือด้วยนะครับเนอะเป็นกำลังใจให้กันด้วย ครับขอบคุณสวัสดีครับ